เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
16:11 น.สิริฟาร์มาส่งมอบโมเดอร์นา 560,000 โดส งวดแรกให้กับองค์การเภสัชกรรมแล้ว เตรียมส่งมอบให้อีก 1,900,000 โดส 16:26 น.ผู้ว่ากทม.ย้ำผับบาร์ห้ามนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อนุญาตเฉพาะร้านอาหารที่มีเครื่องหมายชานั่งได้ถึง 3 ทุ่ม 16:34 น.อรรถวิชช์เลขาธิการพรรคกล้าไม่เห็นด้วยยกเลิกมาตรา 112 เพราะจะเร่งความขัดแย้งในชาติให้รุนแรงขึ้น 16:47 น.มติสว.ไม่เห็นชอบให้วิวัฒน์ดำรงตำแหน่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ขณะเห็นชอบขยายเวลาพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญตรวจสอบประวัติผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการกิจการกระจายเสียง ล่าสุด 16:55 น.โคราชเร่งสกัด 5 คลัสเตอร์ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม ขณะคลัสเตอร์สภ.เมืองโคราชพบตำรวจและครอบครัวติดเชื้อแล้ว 41 ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup